มา
ล่าท้าผี
นี่อีกคนหนึ่งเขาก็จะลงเหมือนกันเดี๋ยวผมปักช่องไว้ ปักช่องคนนี้ไว้เพื่ออยากไปดู OPC อีกคนนึง
เฮ้ยเบา ไว้ซันเปิดแฟลชดังเปิดนะ
เปิดแล้ว
เรา
ไปไปไป
เจออะไรบ้างบอกด้วย ถ้าไอแอปเนี้ยมันเห็นคนมันจะเป็นรูปโครงกระดูก
เยี่ยว
รู้อันนี้เคยใช้อยู่
หัน
ตอนนี้เราอยู่ ชิตอัพไอ้เหี้ย
เออเนี่ยเดี๋ยวผมจะปักช่องคนเนี้ย คนเนี้ยก็น่าจะรู้แล้วช่องอะไรเนี่ย ช่องแห่งความบันเทิง เดี๋ยวปัก เอ้ยอย่าลืมปักชื่อช่องไว้ด้วย อย่าลืมปักช่องไว้ด้วย
กาเวียน
ไปกัน
ถ้าไอ้โบอยู่คนเดียวไหมมันจะเป็นรูปคน
ไหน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 เดี๋ยวผมถ่ายด้วย นี่ให้เขาดูก็จะเป็นคนอย่างนี้นะครับ นี่ไปกัน
นี่แบบนี้นะอันนี้ผม
What's up ปุ๊
ไอ้ซันนะให้ เชื่อมกันหมดไหมเออมาดิไปเชี่ย
23 แล้ว
ให้ปูนเดินน้ำ
ขอยืนหน้ากูอยากกูเสียวหลัง
ปูนเดินน้ำเราไปแจ้งหน้าความ
เฮ้ย
อาท้าผี
เอ้ยเดี๋ยวผมจะเอาโทรศัพท์ให้ดูว่ามีอะไรมั่ง เห็นอะไรเปล่า
อุ้ย
ผมไม่รู้เหมือนกันว่าเห็นอะไรหรือเปล่า
เฮ้ย เห็นอะไรอ่ะ
อะไรอะ
เดี๋ยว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 
อะไรอะไม่เห็นมันสว่างเกินไปช่างมันเถอะไปเถอะ
ใช่
อุ้ยห้องนี้ขนลุกมาก
นี่ นี่ไงเฮ้ยนี่เมื่อกี้เห็น
เอาเมื่อกี้ย้อนหน่อย
คือ
นั่นไงตอนเอ้ยนั่นไง
นี่
นี่อันนี้มันไม่ได้โดนตัวไอ้โบ๊ทยังไม่โดน
ให้ฟังก่อนฟังก่อนแล้วก่อนแล้วมันอยู่ท่านี้
ไอ้นี่ไงไอ้โบ๊ททำไม
ไอ้เหี้ยทำไมไม่จ้องฟังก่อนกูจ้องจะเล่นตูดเพื่อน
อาจจะนั่นก็ได้บั๊ก
บอก กู แม่มาแม่คุณ
โอ้ย
เพราะเคยใช้อยู่เคยใช้อะไรมันก็บั๊ก
แค่นี้เหรอคะ
งานนี่เดี๋ยวผมจะถ่ายห้องนะ
ไม่นะ
เดี๋ยว
โอ้พวกคุณผมเพิ่งสังเกต ไอ้หลังคาตรงนั้น
บอกว่า
นั่นแหละครับเพื่อนผมเพิ่งสังเกตแต่ผมสังเกตตั้งนานแล้วไอแอปหาเสียนั่นอ่ะเดี๋ยวกูจะลงไปเล่นชั้นล่างชั้นนี้กูไม่เล่น
เอ้าก็ไม่เคย
เออ ขออภัยในคำหยาบนะครับ
เรื่องของมึงอีกเนี่ย
โอ้ยไม่เห็น
ไปทางด้านล่างกัน ตรวจแล้ว อะไรก็ไม่รู้ วิวสวยดีแฮะ
มึงจำได้ตอนที่กูเดินออกมาแล้วมึงเห็นหน้ากูไหมตอนนั้นแม่งเหมือนกูเห็นคนยืนอยู่ในกระจกอ่ะเหี้ยมึงจำได้ที่ว่ากูบอกว่ากูขออยู่หน้า
ขออภัยนะคำหยาบนะ
เอ้ย
มีใครต้องทรงหลังไว้ทุกเมื่อ มีใครไอ้สัตว์
กูไม่สวยนะแมวไม่กล้าเข้าตอนไม่เห็นกูไม่กล้าไป
ช่างแม่ง ไม่
ใครก็ได้ส่งหลัง
เฮ้ยเดี๋ยวกูคอยยืนเฝ้าให้ตรงนี้
กูกระโดดต่อย
โอเค
ไอ้เหี้ยไปไอ้เหี้ยไม่กล้าไป
ตกใจจอเสียงเดินนะเบาๆอาจจะมีพลังงานบางอย่างตอนนี้ครับ
ตกใจหมด
เอามันเป็นกับ
เราอยู่ในรายการ
ไอ้มัน
มหาชน
อันนี้ อุ้ยเฮ้ยฟังก่อนฟังก่อนจะแบ่งเป็นคู่คู่จะมีหลังต้องหลังชนกันใช่ไหม
ไม่
คู่จะต้องหลังชนกัน
มึงไป
มาตั้งกับเรา
ฟังก่อนอ่ะหยุดหยุดหยุดอ่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะลงเอากระเป๋าไปเก็บก่อน
ไม่ต้องอ่ะ เกาะกลุ่มกัน
เราจะลงเอากระเป๋าไปเก็บ
เกาะกลุ่ม
นี่กี้ พยาน นี่แกมันเห็นอะไรไม่รู้อ่ะเงาอ่ะเป็นเงาคนอ่ะ
ไม่เห็นครับพี่โม
ไม่เป็นเงาหัว
เป็นเหมือนกันเลยเจอเหมือนกัน
เป็นเงาหัวคนอ่ะ
เงาไดโนเสาร์ไง เดี๋ยวพี่ถ่ายหน้าหน่อย
กับพ่อมึงเหรอ
ถ่ายคลิปล่าท้าผีอยู่
ถ่ายคลิปกันครับถ่ายอะไรนะ
คลิปล่าท้าผี
ครับ เรากระเป๋าไปเก็บไม่ใช่เหรอ
เออจะไปกระเป๋าเก็บไป
ย
ไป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 
ย่อ ย่อมีมาหมา
ทำไมมันดู
ยังใช้แอปเลย
ทำเพื่ออะไร
ทุกคนลองดู
ทำเพื่อความ
เออห้องวิทย์เมื่อวานทีบอกว่าลงไปห้องวิทย์ ยังไม่ได้ไปเลย โอ้ It's time to meet you.
ว่าอะไร
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยร้อนไหมเฮ้ย
FBI FBI นี่กี้เกิดอะไรขึ้น นี่กี้เกิดอะไรขึ้น นี่กี้เกิดอะไรขึ้น
ไม่รู้ บอกว่าเจอรีบวิ่งมาก่อนเลย
เห็นป่ะเมื่อกี้เนี่ยไม่กูกระโดดลงมาจากบันได6ขั้นไหนเนี่ยไม่กูกระโดดรัวๆเลยมึงเห็นป่ะ
วางกระเป๋าก่อนนะครับถ้าไหวหนัก วางกระเป๋า
มาดู
วางของก่อนนะคะแป๊บนึง
บรรยากาศ
ย้อนดูเมื่อกี้ใหม่ ย้อนดูคลิปไอ้ปูเมื่อกี้ใหม่ก่อน
เออแน่เลยถ่ายด้วยถ่ายด้วย
มันเกิดอะไรขึ้น
เฮ้ย มีคน
ย้อนกลับ
ดูผมถ่ายนะครับ ไม่รู้มองชัดเปล่า จะเห็นเขียวๆเห็นไหมนั่นนั่นนั่น
มันเป็นคนอ่ะ
มันมีแค่ขากับหัวมันมีแค่ขากับหัว
ตัวนั้นหรือเปล่าตัว
พี่ฟังก่อนฟังก่อน
มันบังเปล่าเพราะมันก็เคยมีคนทำแบบนั้นอยู่บนในนั่นอ่ะ แต่อยู่บนสนามเด็กเล่นอันนี้เล่นเก่งล่าท้าผีก็เห็นมีคนยืนแบบนั้น มีคนยืนอยู่บน สนามเด็กเล่น เรื่องเล่นที่ไม่ควรอันตราย เราจะขึ้นไปอะไรบ้างหรือเราจะไปสำรวจคือมีมันถ้าขึ้นไปปุ๊บถ้าสมมตินะเหงื่อออกนิดเดียวอ่ะหรือใส่ถุงเท้าใช่ปะเทพแค่ไหนยังไงก็ลื่น ไม่ได้ใส่น่ะ แต่ประมาทอ่ะนิดนึง ก็แอนโดน
หยุดถ่ายคลิปก่อนอ่ะ
ไม่ครับผมไม่ถ่ายครับผมจะถ่ายไปเรื่อยๆครับได้ขนาดนี้แล้ว นี่ถ่ายกัน
โอเคมาต่อไปเราจะพาทัวร์
ปิดแฟลชก่อนเครื่อง
แต่เป็น
เป็นโรงเรียนที่ epic มาก
เออ
ไปชั้นสองไหม โอ้ยตั้นไปโอ้ยไปชั้นสองที่แอบกันนะตอนนั้นอ่ะ
อ๋อ
เออห้องนั้นอาจจะเป็นได้
เฮ้ยอาจจะมี
เออไป
ไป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 
ไป ใช่แล้วนะผี อะไรก็ไม่รู้ ผมเจอเด็กบ้าบอไล่ผม นั่นเด็กบ้าบอ ไหน
ไปชั้นสองเนี่ยมีดติดชีวะ
ไม่ห้องนั้น
ไปในห้องน้ำชั้นสอง
มีดติดชีวะ นะครับ
ไปมันไปกัน เปิดแฟลชแป๊บ
เดี๋ยวมาไหม
เออให้ตั้นนำไป ปักชื่อช่องไว้ จะได้ไปดู OVP 2ว่าเป็นไงบ้าง
ใช่ ตอนนั้นไม่ผมไม่มีบท เพราะผม ไปประเทศนอก
ห้องน้ำไม่ไป
ยากนะเขต
นู่นห้องนู้นที่แอบตอนนั้นน่ะ
ได้มาแล้ว
ไม่รู้ไป
ไม่เห็นแล้วนะ
ไม่เห็น
ไม่เห็นอะไรไม่รู้เหมือนเงาเดินผ่าน
สวัสดีครับฟู
หยอกหยอกไม่เห็นหรอกเงาอ่ะเห็นแล้วเมื่อกี้ผมมอง
ไอ้ครู อย่าลืมโปรโมทโรงเรียนด้วยไปละ
ต้องขอเราเนี่ย
วันนี้ชุดน้ำตาลวันลูกเสือวันพุธ
มึงพูดเบาๆว่าเราไม่ได้ล่าท้าผี
ใช่
แต่มึงบอกว่าล่าท้าผีก็โดนด่าหมดดิ
อะไร
นี่ตรงนี้เลย
แล้วแอบตรงนี้ ตรงนี้ที่เราซ่อน
เฮ้ยเมื่อกี้
เมื่อกี้เห็นเหมือนกันไหม
มึงเข้าไปส่องมึงเข้าไปไอ้เหี้ยมึงมีแอป
รู้ตาฝาด น่าจะตาฝาด
อุ้ยมึงเห็นเหมือนกูไหมมันมีหัวเงาอะหัวคน
ไม่เราไม่เห็นตรงนั้นเราเห็นเก้าอี้ตกใจรู้ว่าเป็นคน
เดินไม่มาเดี๋ยวกูจะเดินเข้าไปเอง
อุ้ย
กูเขาบอกอยากเอ๊ะพี่เขาอยากเข้าไป
เข้าไปน้องลงไป
ไป
เดี๋ยวนี่เราไปไม่ได้
มาทางนี้ทางนี้
เฮ้ย
กาวนาเขตมีดติดชีวะ
กองอนาตูด
ทุกคนหยุดคลิปไว้ก่อนเดี๋ยวครูขอแบบว่า
อะไร
ครูขอด่ามึงก็รู้ใช่ไหมว่าเมื่อกี้พี่อ๋อก็ทักว่าล่าท้าผีกันใช่ไหมเนาะครูขอก็ได้ยินแล้วจะโดนด่าอีกทำไม
ลงอ่ะ
ปิดแฟลชก่อนนะอย่างน้อยก็ยังปิดแฟลชมึงก็อย่าชู
ถ้าปิดแฟลชอะเราต้องเลิกถ่ายเลย
ไม่รู้
นั่น เป้าหมายของเรา
ลงหาร
เปิดแฟลชเปิดแฟลชเลย
เสร็จ
โอ้กูไม่อัดคลิปผีแล้ว
ใคร
กูอัดคลิปธรรมดาดีกว่าแอป
Hello, baby. How warm it's way when no time to wait to wait Joe. The compassion the got to keep the Tony. I know what you mean, the clue.
ที่เราอยู่
I don't know. The sky get
ดี แถม
นี่เปล่าไม่มี
สะอาด
ไปไหนดีอะห้องน้ำเปล่า เฮ
ห้องน้ำใหญ่มาก
ลโหล
แต่นี่ไม่ได้โต๊ะ
จะเข้าห้องน้ำจริง
ไม่ได้เข้าจะดูเฉยๆ
อันนี้โรงเรียนชายแต่มีห้องน้ำหญิง
เฮลโหล
ฮัลโหล เดี๋ยวผมจะ
แล้วนะครับ
EP ต่อไปนั่นแหละ
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวค่อยๆติดตาม EP ต่อไปนะคะเดี๋ยวค่อยโชคดีครับผมและ
เออเจอกัน
แค่นี้
ฝากโรงเรียนสารสิทธิ์พิทยาลัยเป็นสปอนเซอร์ของเราครับขอบคุณครับ
ใช่ครับ
เออแค่นี้ละไหนยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
อุ้ย